นี่คุณ
โอ๊ยโทษนะพอดีว่าไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
นี่คุณจะทิ้งขยะทำไมไม่ทิ้งให้มันดีๆอะฮะ
โอ๊ยไม่ได้ยินที่ฉันพูดหรือไงว่าขอโทษอ่ะ
เอ้า นี่คุณช่วยขอโทษให้มันเต็มใจกว่านี้ได้ไหม แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคุณก็เป็นคนผิดด้วย ผมก็แค่จะแนะนำคุณ
ถอยไปเกะกะไอ้คนเก็บขยะ
คนสมัยนี้นี่ยังไงเนี่ยทำคนอื่นแล้วยังมาด่าคนอื่นอีก โถ่เอ้ย เก็บขวดดีกว่า
อ่ะสวัสดีครับคุณเบลมาแล้วเหรอครับเดี๋ยวเชิญนั่งก่อนนะครับ
ขอบคุณค่ะ รอนานไหมคะคุณบาส
ไม่นานครับผมว่าแต่คุณเบลทานอะไรมาหรือยังครับสั่งอะไรมาทานก่อนไหม
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันว่าเรามาเริ่มคุยธุระกันเลยดีกว่า
ว่าแต่ของที่คุณเบลนำมาอยู่ไหนเหรอครับ
ไม่ต้องห่วงค่ะ ฉันเตรียมมาแล้ว
เฮ้ย หายไปไหนนะ อยู่ไหนเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าครับ
เปล่าค่ะ เดี๋ยวขอเวลาสักครู่นึงนะคะ เออคุณบาสคะ ของหายไปไหนก็ไม่รู้อะค่ะ
อะไรนะครับหายเหรอครับ
ค่ะ ฉันจำได้ว่าก่อนออกจากบ้านฉันเตรียมมาดีแล้วนะคะ
แล้วแบบนี้จะเอาไงต่อครับคุณรู้ไหมว่าผมเสียเวลาแค่ไหนเนี่ย
นี่มันถุงของยายคนนั้นนี่ เฮ้ย นี่มันนาฬิกาหรู มียี่ห้อนี่หว่า เอาเลยเว้ยไอ้โจ้ จะได้รวยกับเขาบ้างละคราวนี้ ว่าไงครับเสี่ย ของแท้หรือของปลอมอะครับ ของแท้ ของแท้อย่างนี้จะขายได้ประมาณกี่บาทอะครับเสี่ย รุ่นเนี้ยนะ นักธุรกิจเนี่ยเขาหากันให้ว่อนเลย ฉันว่านะ ต่ำๆเนี่ยต้องได้หกหลัก โห ราคาเป็นแสนเลยเหรอครับ ฉันให้ห้าแสน เอาไหม
ยังไงเนี่ยครับคุณเบล เจอไหมเนี่ย นี่คุณ สรุปไอ้นาฬิกาเนี่ยมันมีจริงๆไหม
มีจริงๆค่ะคุณบาสขอลาอีกสักแป๊บหนึ่งได้ไหมคะ
ผมไม่รอละเสียเวลาจริง
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณบาสขอลาอีกแป๊บหนึ่งนะคะ หาเจอแน่ๆค่ะคุณบาสเพราะฉันแวะอยู่ตรงนี้ที่เดียวค่ะ
ๆอะไรของคุณเนี่ย เกะกะว่ะ
ถอยไปเกะกะ คนเก็บขยะ
ไว้คุณหานาฬิกาเจอแล้วอ่ะค่อยกลับไปหาผมที่บ้านแล้วกัน
คุณ
นาย
คุณมาทำอะไรของคุณน่ะ มาคุยขยะทำไม
นาย นายเห็นนาฬิกาของฉันไหมอะนาฬิกาเรือนนั้นมันสำคัญมากเลยอะแฟนฉันให้เอามาขาย เพื่อเอาไปปิดหนี้บริษัทของแฟนฉันอะ
ผมไม่เห็นหรอกคุณ
ฉันว่าแล้วว่าคุณต้องไม่เห็นอะแต่ถึงยังไงถ้าคนอื่นเจอเขาก็คงเอาไปขายแล้วแหละ เรื่องเมื่อเช้าอะฉันขอโทษนายด้วยนะ
ขอโทษงั้นเหรอ
ขอโทษที่ฉันทำไม่ดีกับนายไง มันเป็นความผิดของฉันเองแหละที่ฉันรีบจนไม่สนใจความรู้สึกของคนอื่นอะทั้งทั้งที่ฉันเองนั่นแหละเป็นคนที่ผิด
ไม่เป็นไรหรอกคุณ ผมไม่ได้โกรธอะ
นี่
อะไรอะคุณ
ถือว่าเป็นการไถ่โทษเรื่องเมื่อเช้านี้ไง
ขอบคุณนะ ผมก็มีอะไรจะให้คุณเหมือนกันนะ
อะไรหรอ
นาฬิกาที่คุณตามหาอยู่อะ
นาย ไหนนายเอาของฉันไปตั้งแต่ตอนไหนอะ ไหนนายบอกว่าไม่เจอไง
ผมก็เจอพร้อมกับ ถุงขยะที่คุณเอามาทิ้งเมื่อเช้าเนี่ยแหละ จริงๆผมตั้งใจจะมาคืนคุณนะ
จริงเหรอ
อืม นี่โชคดีนะที่ผมเจออะถ้าเป็นคนอื่นเจอเนี่ย คุณคงไม่ได้คืนหรอก
ขอบคุณนะนายถ้าไม่มีมันอ่ะฉันกับแฟนอะต้องปิดบริษัทลงแน่ๆเลยอ่ะ
เจอก็ดีแล้วคราวหลังเนี่ยคุณจะทิ้งอะไรคุณก็เช็คให้ดีๆก่อนละกัน
นายนายอยากให้ฉันตอบแทนยังไงไหม ฉันทำให้นายได้หมดเลยนะ
ไม่เอาหรอกคุณถ้าผมหวังสิ่งตอบแทนเนี่ยผมก็คงเอานาฬิกาของคุณเนี่ยไปขายแล้วแหละ
งั้นนี่ รับเงินของฉันไว้นะคะฉันให้
เก็บเงินของคุณไว้เถอะ ผมรับไว้ไม่ได้จริงๆผมเต็มใจช่วย ส่วนขนมเนี่ยผมขอเก็บไว้แล้วกัน เพื่อเป็นการไถ่โทษของคุณ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมรับเงินนี้ไว้ไม่ได้เพราะนาฬิกานี่ก็เป็นนาฬิกาของคุณนะ
จะดีเหรอ
ดีสิแต่ผมจะขอฝากอะไรไว้อย่างหนึ่งได้ไหม
อะไรอะคะ
ถึงแม้ผมจะเป็นคนเก็บขยะแต่คุณก็ควรให้เกียรติอาชีพของผม และคนที่มีอาชีพเหมือนผม คนเรานะคุณถึงหน้าที่การงานจะต่างกันบางคนเป็นประธานบางคนเป็นคนเก็บขยะ เขาก็เป็นมนุษย์ มีคุณค่าความเป็นคนเหมือนกัน
เข้าใจแล้วค่ะ
เข้าใจก็ดีแล้วคุณ
งั้น ฉันขอคุณอีกอย่างหนึ่งได้ไหมคะ
ขออะไรอะคุณ
นี่คุณ
เอ้าคุณ
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีครับแต่ว่าไอชุดนี้มันอึดอัดไปหน่อยอะครับ นี่เหรอครับสิ่งที่คุณจะมอบให้ผมอะ
ใช่ค่ะ ฉันขอมอบอะไรเล็กๆน้อยๆให้นะ ฉันว่าคุณควรจะรับมันไว้นะคะ เพราะมันจะทำให้ชีวิตคุณก้าวต่อไปค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณคุณจริงๆ